สำหรับ hongkong หนึ่งประเทศสองระบบนี่ได้ได้จบลงไปแล้วไหมคะ
ถ้าดูทางพฤตินัยเนี่ยผมคิดว่า จบไปแล้วนะครับแต่สิทธิเสรีภาพที่ยังคงอยู่ก็ยังคงอยู่ต่อไปเพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจนะครับส่วนทางด้านการเมืองนะครับจีนก็ขีดเส้นชัดเจนแล้ว ทำอะไรก็ทำได้ในเกาะ hongkong แต่ขอร้องอย่านำมา แพร่ เชื้อ ประชาธิปไตยในผืนแผ่นดินใหญ่ยอมไม่ได้แค่นี้ทางฝ่ายจีนก็ บอกว่า กระอักเลือดฉะนั้นเนี่ยเขาต้องระมัดระวังฉะนั้นการเลือกตั้งที่บอกว่าห้ามปักกิ่งเข้ามายุ่งเนี่ยจึงเป็นไปไม่ได้
อาจจะใช้คำว่า หนึ่งประเทศสองระบบแบบเดิมๆอาจจะจบไปแล้วนะแต่ว่าแต่ว่าจะเรียกว่าหนึ่งประเทศสามระบบหรือกี่ระบบเนี่ยอาจจะอาจจะต้องใช้คำว่า น่าจะเป็นโมเดลใหม่หรือระบบใหม่ที่ที่ยืดหยุ่นมากขึ้นที่มาใช้กับ hongkong ค่ะนะคะแต่ว่า ความไม่ว่าจะใช้คำว่ากี่ระบบแต่คำว่าหนึ่งประเทศเนี่ยคือตัวคีย์หลักที่ยังต้องใช้อยู่นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าทางด้านของรัฐบาล จีนที่ปักกิ่งใช้วิธีการแข่งกร้าวกับผู้ชุมนุมที่ hongkong เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีกระแส ในต่างชาติมาเช่นอังกฤษก็ดีอเมริกาก็ดีก็ออกมาบอกแล้วว่าสนับสนุนการเรียกร้องประชาธิปไตยของผู้ชุมนุมทีนี้ในเวทีโลกเนี่ยคือคนก็จะมองจีนในสายตาที่ไม่ดีไหมคะ
แน่นอนจีนตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเจอเสียงแบบนี้มาตลอดฉะนั้นเสียงนกแบบสหรัฐเสียงกาแบบอังกฤษเหรอครับไม่มี เสียไม่มีทางที่จะส่งผลกระทบกระเทือนและยิ่งมีปัญหาในเวทีการเมืองโลกในขณะนี้ สหรัฐกับอังกฤษเนี่ยยิ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ใน hongkong เลยเพราะว่ามันน้อยนิดเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ในซีเรียไอซิส ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ย จะเห็นว่าแล้วผมเนี่ยคาดคะเนไว้เลยว่าเสียงประท้วงหรือวิพากษ์วิจารณ์ของอังกฤษก็ดีของอเมริกาก็ดีเนี่ย จะระมัดระวังมาก
ความสัมพันธ์ต่อจากนี้ค่ะระหว่าง hongkong กับจีนจะเป็นยังไงคะไม่ว่าผลหรือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการชุมนุมครั้งนี้จะจบยังไงก็ตาม
จะดีขึ้นครับเพราะว่าเหมือนกับอังกฤษกับสกอต คือเวลาโมโหกันแล้วเนี่ยเวลาดีเนี่ยก็จะต้องมีการปรับ แต่ถ้าเวลาต่อสู้ถกเถียงกันนะจะตบตีกันเนี่ยมายอมกันไม่ได้ฉะนั้นจะต้องหาทางนี่ชัดเจนมากตอนนี้เนี่ยสกอตเนี่ยสามารถได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากอังกฤษเช่นกันโดยไม่มีการ แบ่งแยกเป็นประเทศเอกราชเกาะ hongkong ก็เหมือนกันตอนนี้จีนเนี่ยต้องพยายามหาทางไกล่เกลี่ยแล้วก็ปรับสูตรนี้ให้ดีขึ้น นะครับว่าอาจจะให้มี คนที่ปักกิ่งเข้ามามีส่วนดูแลน้อยกว่านี้หรือว่าเพิ่มอะไรอันนี้เป็นเรื่องปกติอันนี้เป็นเรื่องการเมืองแน่นอนหลังจากนี้นะครับสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นเนี่ยต้องมีแน่มันจะเลวร้ายไปกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสูตร win-win คน hongkong นี่ต้อง win-win รวมทั้งกรุงปักกิ่งด้วย
แล้วการประท้วงครั้งนี้จะส่งผลยังไงต่อความสัมพันธ์จีนกับไต้หวันบ้างคะ เพราะว่าไต้หวันเองก็มีคนที่เขาออกมาชุมนุม เป็นกองเชียร์ให้กับผู้ประท้วงใน hongkong เพราะอาจจะรู้สึกว่าเราหัวอกเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญนะไม่ไม่ใช่แค่กับไต้หวัน อาจจะเป็นโมเดลสำหรับส่วนหนึ่งของจีนด้วยซ้ำนะคะก็ชัดเจนค่ะทางไต้หวันที่เขาออกมาสนับสนุน hongkong เห็นอกเห็นใจ hongkong นะคะทั้งผู้ประท้วงไต้หวันที่ไปที่สำนักงานตัวแทนที่ hongkong นะคะแล้วก็แม้กระทั่งประธานาธิบดีท่านหมาอิงจิวก็ก็ออกมาแสดงท่าทีที่เห็นชัดมากว่าเข้าข้าง hongkong นะคะแล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยกับ ความเป็นไอ้ที่เรียกว่าหนึ่งประเทศสองระบบเนี่ยค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวมากแล้วแล้วอย่างที่เรียนค่ะว่ามันอาจจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ที่ทำให้บางส่วนของประเทศจีน ซึ่งลึกๆเนี่ยมันก็มีคนชั้นกลาง มีคนรุ่นใหม่ มีคนเสพพวกโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ซึ่งลึกๆก็อาจจะไม่ค่อยพอใจ อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้สิทธิเสรีภาพอย่างที่ฉันอยากจะได้ ฉันอยากเล่น Facebook ไม่ได้เล่น <laughs> ฉันอยากจะเล่น ไลน์ไม่ได้เล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ แล้วก็ต้องคือมันไม่ใช่แค่เฉพาะกรณี hongkong แต่มันเป็นเป็นสิ่งที่รัฐบาลจีนจะจัดการแล้วเรื่องนี้จะจบยังไงเนี่ยมันจะเป็นกรณีศึกษาให้กับให้กับส่วนอื่นๆของจีนด้วยค่ะ
คนมาชุมนุมที่ hongkong แบบนี้ส่งผลกระทบยังไงบ้างต่อไต้หวัน แล้วก็ต่อพื้นที่อื่นของจีนแผ่นดินใหญ่ที่อาจจะมีความไม่พอใจปักกิ่งอยู่เช่นทิเบตหรือว่าซินเจียง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเพราะว่าไต้หวันเนี่ยกำลังจับตามองเพราะว่าสิ่งที่เกิดใน hongkong เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในไต้หวันก็ได้เพราะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ไต้หวันกับจีนเนี่ยต้องขอบอกได้เลยว่าดีเยี่ยมเยี่ยมที่สุดนะครับจนกระทั่งหลายคนบอกว่าพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยนะครับกับจีนเนี่ยแต่งงานกันแล้วนะครับแล้วก็ ยอมนะครับยอมยกไต้หวันแล้วก็ไม่อยากให้ไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศอิสระต่อไปนะครับในประเด็นนี้ต่างหากที่ทำให้ไต้หวันเนี่ยกลัวนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะทำตัวอย่างไรดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ไต้หวันความสัมพันธ์ดีถ้าเกิดจีนเนี่ยมีนโยบายเปลี่ยนแปลงก็จะไม่ยอมให้สิ่งที่เกิดขึ้นในไต้หวันเนี่ยต่อไปเรื่อยอย่างกรณีนี้ไต้หวันเรียกว่ามีสิทธิพิเศษมากที่สุดใช่ไหมครับอย่างกรณีของ hongkong เนี่ยจีนเดียวสองระบบนี้ก็ยังอยู่ใน การควบคุมของของจีนแล้วก็ตกลงกับทาง อังกฤษไว้ว่า ระบบนี้เนี่ยจะ ดำรงต่อไปห้าสิบปีตอนนี้ผ่านไปสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นโอกาสที่ระบบนี้เนี่ยจะดำเนินต่อไปเนี่ยผมคิดว่ามันจะอ่อนแรงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ประเทศจีนเนี่ยจะมีอำนาจทางด้านเศรษฐกิจการเมืองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะบีบ hongkong มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็รวมทั้งการเรียกร้องประเทศเรียกร้องดินแดนนะครับภายในอย่างกรณีทิเบตกรณีซินเจียงหรือพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จะพลอยกระทบกระเทือนไปด้วย
ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าการชุมนุมที่ hongkong นั้นจะดำเนินต่อไปอย่างไร และจีนเองจะมีการรับมืออย่างไรกับการต่อต้านครั้งนี้ เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของจีนที่ทั่วโลกจับตามองค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ